เอาล่ะ
จักหน่อยหั่น
หมดแล้วบ่ โอ้โห เก่งอยู่ทำนั้นบ่ นะนี่ เฮาจะแกะเอาโน่นมานี่ หรืองิ้วนี่ นี่ เอาไปยัดหม้อ ทักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่าน วันนี้มาพร้อมกับความมืดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาหาการหาเยื่องอีกแล้ว หาการแมงขนูนมื้อนี้นะ แมงขนูนอันกินยอดมะขามอ่อนนะ มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีหลอดไฟโซลาร์เซลล์ได้มื้อนี้มาได้ นี่ นี่เปิดก่อน ใส่รีโมทเด้ นี่หุงเลยนี่ ไปเช็คกกมะขามก่อน คุก็ต้องเสิร์ฟน้ำนะพี่น้องเอ้ย ตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเบิ่งอันแมงขนูนก่อนนะ เบิ่งกกเริ่มมันเห่านะ กกเริ่มมันเห่า เฮาก็จะได้สะเหลานะ กกนี้ก็เห่าอยู่ แต่ว่าเห่ามีหลายนะนี่ นะนี่ เห็นอยู่ตัวหนึ่งนี่ นี่ ตัวบักเหยอตรงนี้เนาะ นั่น เดี๋ยวค่อยจะสะเหลาบังกกนี่ก่อนเนี่ย อยู่ปลายมันเห่าอยู่ สะเหลาบังกกนี่ก่อน ปูพยางก่อน ปูพยางแล้วจึงสะเหลา น่าจะประมาณนี้นะ น่าจะแขวนไว้แนวนี้นะ นี่เรียบร้อยนะ ค่อยใช้แขวนเอาได้ นี่ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปสะเหลาก่อนบาดนี้ โอ้มีอยู่บ่ พอได้อยู่ คือมีลายปะเลยใช่ ท่านเด็กว่ามันทันเฮาบ่ มีพอได้บ่ทำปั้นเสากันเนาะ บินไปเมื่อไรพี่น้องได้แต่เบอร์มะขามไหม บินไปเมื่อแล้ว บินตกบินตกนี่นะมันก็ ย้ายไปกงใหม่ กงนี้ไม่ได้เพื่อน้อยเองนะ ย้ายก่อน ใส่กกที่สองนะ นี่ขนุนรักกระดอนี่ บินมาละเป็นพ่อ ค่อยเอาไฟไว้สูงพดบ่เลย น่าจะไว้ดุมไฟ บินหมดเลย พอได้มัน เก็บก่อน เก็บบอลละโตสองโตนี่ละ บินไปเมื่อไร ขึ้นสะเหล่ากกที่สามก่อน กองนี้น่าจะลายนะ ว้าว ว้าวกองนี้หลายกองนี้หลาย ว้าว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  โอ้ กองนี้หลายกองนี้หลาย โอ้ กองนี้หลายเด้อกองเด้อ นี่เบิ่งกองนี้อีกบัดนี้ นี่กองนี้ปูแล้วละพยางก็ ขึ้นเชลาไอ้กองนี้ก่อน กองนี้น่าจะเฮาหลายนะกองนี้ก็ นี่ ได้ไปเลย น้อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ย เวลาจะขี้ไม้นี่ละ เดี๋ยวเบิ่งแมงขนูนก่อน พอปันเช้าอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เวลาอยู่ได้ เสียดายแต่อัน เบอร์มะขามมันแก่ไหมล่ะ คันเบอร์มะขามมันอ่อนอยู่นะเฮาหลายได้หลายพี่น้องเอ้ยอันนี้ เพิ่งกกเลิกก็แก่ กับฝนมันตกลาแน่นะ เฮาก็เลยได้น้อยแน่มื้อนี้นะ ตัวเยอะก็มีนะนี่ตัวเยอะก็ ตัวขนาดเยอะอันนี้แหละตัวที่คอยขุดนะ อันนี้ตัวขนาดน้อยตัวนี้นะ ส่วนลายตัวขนาดเยอะมันจะมีลายมีตัวขนาดน้อยนี่ลายนี่ ไปวันนี้เมื่อได้วันนี้ได้ กูมาขามก็หมดละไม่ได้ไปหาไก่พี่น้องเอ้ยอยู่หน้านี่ เพราะว่ากูมะขามมันลายอยู่นี่แต่ว่าส่วนลายก็มันแก่นะมันเฮาก็เฮากินเบอร์แก่แล้วมันเฮามีลายนะเมื่อปะนี้ อ่ะตอนนี้แจ้งมาเรียบร้อยนะเดี๋ยวเลิกแมงขนูนก่อน ฝาปิดเลยพี่น้องเอ้ย ตายมาแล้วบ่ หืม ตายเน่ามันไปจัง ยังพี่น้องเอ้ยยัง โยตายมาแล้วได้ ในบีลายไปเลยนะ เหลือเบอร์มะขามออก ตัวนี้คนขี้ขาวขนาดตัวเยอะ ทำตายแล้ว แมงกุจี้ก็มีเอาอันนี้ มันเฮาตัวเลิก มันจะไปดอกนี่
สองมือพายกระต้ามาเนาะ
มาโชนย่อ
ไปบ่ชา ไปบ่
ฮ้อนนะล่ะ
ไปก็ไป อีเมมาชวนไปเอามางิ้ว
นะขาไก่ก็ ว่านี้บ่ลุงเพิ่นเมยละเพิ่นเมยมือลืมเช
อีเมกะ มีติบข้าวน้อยมีน้ำพร้อม มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
เขาก็ปั้นนึง
มีชวนไปเอามางิ้วเอามางิ้วอยู่หน้าหั่น เดี๋ยวปั้นข้าวแล้วเฮากะ จะได้ไปเอามางิ้วต่อมานี่มางิ้วที่มันแก่แล้วพี่น้องเอ้ยเอามาไว้ยันหมอนยัดยันชนะ เบอร์มะขามแก่นะมีเฮานะ เบอร์มะขามอ่อนที่ลาย แก่นะ
ว่างห่มเป็นปีเมาค่ะมีเห็นมี
นี่ผลมีโต๊ะ เบอร์มะขามอ่อนผลมีโต๊ะ มันมีมันอ้อมีได้ นี่ล้างแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย พอปันเช้าอยู่ดอก ได้อยู่ถ้วยน้อยหนึง เดี๋ยวจะโค้บ้าน โคกินข้าวยาบ ไปเอามางิ้วต่อ ก็แฮมเด้ ชุกหลับจังเลย บ่ชุกละ อันนั้นละมีละ
มีบทพญาตนะ
มีละ ตักก่อนพี่น้อง
ล้างดีเขาล้างดี พอเขาล้างดี
ล้างเลยละ
ล้างนี้ได้ล้างท้อยได้ เฮ้ยตัวใหญ่
โชนในปลาลุงนะ โชนแน่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ท้องมันไงล่ะ
เป็นแต่แซ่บน้อยพี่น้อง
พ่อท้องมันไง
ใหญ่แล้วมันไข่ได้นี่นะ ตัวยื้อ มาพี่น้องมา เอาแบบเต็มโบ่งก็ได้ มีแกงมาแต่คืนนี่
ฮะ
มันกินสักไปใช่ไหมเมฆอะ มันกินอันนี้ก่อน กินอันนี้เจ็บแฮวพี่น้อง ถ้าปีมันเฮาดิเอาแฮว กินไม่ได้
หามั่ง
งำงำงำ
เอา
บอกบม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 
อยากเป็นที่ ก้นเจ๊งแห้ง
ปิดออกดีๆได้ไหม
แม่ ก็อยากมือ
แต่ผมมันเอง
ไปมือซื้องานงาน
น้ำใหม่กับแกงปลาค้า
อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มละเดี๋ยวจะได้ ไปเอามางิ้วต่อบาดนี้อยู่หน้าหุกปูพละไปเอามางิ้วต่อบาดนี้
ไป มันเหนื่อยมันดู
ตอนนี้ฮอดหน้าอะไร ตอนนี้ฮอดละฮอดก้มงิ้วละน่ะนี่ ก้มงิ้วกะเอากกเดียวไว้เนาะ
พ่อ
ที่จะหุเอาไปแมนแมนดูขึ้นเอาบุ
ลง ลงแบบนี้ก็
เอ้ยเพิ่นลงแนวนะ ตกได้ได้
พ่อเอามันนั่น
นะหำงิ้วกระเตะห้าวบานมาละ นะห้าวมาละพี่น้องเอ้ย เอานี่แกะนี่ได้หมอนไรโน้ยตัวเลยนะยัดหมอนนี่ได้ พาดสิกระตุกปูป่าป่าล่ะ เอาค่อยพาดมา
นะ มาเก็บผักงิ้วไว้ เอาไปยัดหมอนนี่ลูกเฮาหมอนนั่นดิ เอา บอกอันพี่เอาขังพี่บางเลยพี่ เอ้ยเฮ้ย ปูน้อยนึงปูได้ได้นึง จ้าตัวได้เป็นนั่นน่ะ นะ ไม่ได้งี้คู่บ่ได้
เอาแม่
อย่าพาไปทางพุ่นนะมาพี่ก็หั่น เอาพี่
ค่อยค่อยค่อย
มามามา เฮ้ย จักหน่อยหันหนึ่ง โอเค
แม่
หืม โอ้กระจายเลยเนาะ มันลิบปะ
เอาโมกให้วะ
กินทั้งโน่ยทุดๆๆๆนะ โคตรมากนี่ หวานนี่สิ
โอ้ยลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อนโอ้นี่ก็ บานเต็มเงา ลงมากันปีมใต้ของมันห้าวเลยเด้ หมดแล้วล่ะ เกาะลงมาหมดละ เดี๋ยวค่อยจะแกะให้เบิ่งนะ นะนี่เขาจะแกะเอาโน่นมานี่หรืองิ้วนี่นี่ เอาไปยัดหมอนหรือว่ายัดสนะปูนอนนะ อันนี้นะมันจะเฮ็ดได้หรือว่า เฮ็ดเพื่ออีแน่ได้ เท่านั้นแล้วเนาะ หมอนมีแต่หมอนกับสนะ ที่เขาเฮ็ดนะยัดนะ เฮามีเผาแกะตอนนี้มาแกะตะเฮินเดี๋ยวมันจะปลิวไปทั่วทิพย์ทั่วแดน อ่ะเก็บก่อนบาดนี้ โอ้โหเตะหมด
เตะลงใจ มาฮอนมาเก็บดิ
เก็บนะเอาเตะนะเก็บนะ
เอานะแม่ เก็บอีกเอาไว้บ่ทันอีกพอนะ
เต็มแล้ว เก็บเชื่ออยู่เต็มแล้วอ่ะได้เก็บเชื่อ
เขาเต็มก้อนอีกพอไม่เต็ม
เฮ้ยพอเราเต็มก่อน
แม่น่ะเต็มก่อน
เต็มเดียว
เต็มก็เป็นพอนะ นี่
เอาใส่กระตานี่นี่พุ่น
นั่งงอยเหรอ ชอบงอยขี้ชอบ ขี้ก็ชอบพอ
ไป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 
โน้กระสอบล้มกับขี้กระสอบนี่
ยังจับอยู่เอาเก็บใส่
โอเคเขาเต็มก็อีพอละ เล็กเต็มก็อีพอละ เต็มละ
ใส่ใส่
ไปกัน
นี่ ใส่ดูกูออกแล้วลูก มามาอย่าเต็มแล้วน้อยหนึง
พอเต็มละ เดี๋ยวพอครับ เอาชอบไหมเลยถอยไป
แม่กระติมแล้วเนาะ
อีแม่ก็เต็มละ
เอามันไม่ใช่
อีแม่ก็เต็มละ
เอาขึ้นรถบ่นั่นนะ
เอาขึ้น
หมดแล้วบ่ โอ้โหเก่งอยู่ทำมันบ่ โอ้ หัวตึงได้อ่านหัวตึงเลย มาขอขึ้นนะ
บอปะ
โอ้ บ่อีกเอ้าใครย้อนเป็นงิ้วมันมีนัก <laughs> อันนี้ก็ โอ้ได้เฉย เก่งเก่งเก่ง แหบ่
โอเคครับกระตานะเอามาลูกกระตามา
แม่ เราชื่อเก็บน่ะ
นี่หิวก็ได้สองซอบพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นรถแล้วล่ะณชอบที่สามก็ได้น้อยหนึงกับอันนี่น้อยอันน้องกิบเอาขึ้นนะ ก็ จะได้เมื่อบาดนี้ จะได้ขออนุญาตปิดคลิปลงซ้ำนี้ละพี่น้องเอ้ย กาขอขอบคุณขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเอ้ย